ค่ะสวัสดีค่ะ เข้ากันมาหรือยังเข้ากันมาหรือยัง
สวัสดีครับครูเก่งอยู่นี่นะครับสวัสดี
สวัสดีครูเก่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะเข้ากันมาหรือยังลูก สวัสดีค่ะ
ตามสภาพแล้วลูก
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาฝึกแบบนอกสถานที่เลยนะคะจำได้ไหมตรงนี้ตรงไหนจำได้ไหมลูก จำได้ไหมคะ จำได้ไหม เดี๋ยวเรานี้เราจะมาทดสอบเรื่องการทรงตัวนะคะแบบต่อเท้ากันนะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เราจะทำพร้อมกันเลยนะทำได้ไหมคะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอเพื่อนอีก5นาทีคุณครูเดือนกับครูเก่งขอรอเพื่อนอีก5นาทีเนาะ
โอเคครับ5 นาที
เพราะว่าวันนี้เราเข้ามาช้านะคะเพราะว่าอากาศหนาวนะลูกคุณครูให้เด็กๆเข้ามาช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอก่อนจะมีใครมาไหมเนาะวันนี้ อันนี้กดอัดไปยัง เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะลูกอีก2นาทีนะคะขออีก2นาทีนะคะดูซิว่าจะมีใครเข้ามาเรียนกับเราไหมอากาศหนาวๆแบบนี้ทานข้าวหรือยังคะเด็กๆทานข้าวยัง
เงียบเลย
ไม่ได้ยิน ให้เป็นการเสียเวลานะคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง วัดเรื่องของการทรงตัวนะคะโดยวิธีการการเดินต่อส้นเท้านะคะเดี๋ยววิธีการเป็นยังไงบ้างนะคะครูให้ครูเก่งนะคะเป็นผู้นำสาธิตนะคะโอเคไหมคะเด็กๆไม่ได้ยินแน่เลยโอเคยกมือ โอเคยกมือสัญญาณโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณเดือนให้ครูเก่งเป็นคนนำวอร์มแล้วก็สาธิตนะคะเด็กๆเด็กๆดูก่อนนะคะถ้ามีพื้นที่เด็กๆปฏิบัติตามได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีพื้นที่ให้ดูตัวอย่างก่อน1รอบนะคะก่อนที่คุณครูจะส่งคลิปนะคะเด็กๆโอเคนะคะดูพร้อมกันเลยโอเคค่ะครูเก่งเชิญค่ะ
เด็กๆครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะวอร์มกัน5ท่านะครับ5ท่า เอาตั้งแต่ท่าแรกก่อนเราจะท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีสวัสดีครับครูแบทสวัสดีครับ วันนี้เราจะเริ่มวอร์มแล้วนะครับ ท่าที่1เลยนะครับท่าที่1หมุนหัวไหล่หมุนหัวไหล่ทำเป็นไหมเอ่ย หมุนหัวไหล่ไปด้านหน้า10ครั้งพร้อมแล้วปฏิบัติไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับหลังด้วยนะครับกลับหลังด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคผ่านไปแล้วท่าที่1นะครับผ่านไปแล้วท่าที่1สวัสดีเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เราเริ่มการวอร์มร่างกายแล้วนะครับต่อไปท่าที่2ท่าที่2ยังอยู่ที่แขนอยู่เหมือนเดิมนะครับหมุนแขนหมุนแขนเป็นไหมครับหมุนแขนยาวๆหมุนแขนไปด้านหน้า10ครั้งกลับหลัง10ครั้งพร้อมแล้วปฏิบัติไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับหลังด้วยยกแขนไปข้างบนเห็นไหมครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปนะครับท่าที่3ท่าที่3มาส่วนเอวแล้วส่วนเอวทำอะไรดีหมุนเอวหรือบิดเอวดีครับ เดี๋ยวครูเก่งเลือกให้นะครับเป็น บิดเอวนะครับปิดสลับซ้ายขวานะครับ20ครั้งพร้อมแล้วไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ต่อไปนะครับต่อไปท่าที่4แล้วนะท่าที่4นะครับเราจะมาส่วนขากันแล้วนะครับ เด็กๆวิ่งอยู่กับที่ยังจำได้ไหมว่าวิ่งยังไง วิ่งอยู่กับที่นับ1ถึง20พร้อมกันพร้อมแล้วปฏิบัติไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค เก่งมากเลยเด็กๆมีเพื่อนๆทำตามกันอยู่นะครับ ต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่5กระโดดตบเป็นไหมครับเด็กๆกระโดดตบ พร้อมแล้วนะครับยืนตัวตรงเท้าชิดเลยกระโดดตบ20ครั้งพร้อมแล้วปฏิบัติไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคครบแล้วนะครับวอร์มร่างกายครบแล้ว5ท่านะครับเดี๋ยวขอเชิญครูเดือนนะครับมาอธิบายในเรื่องแบบฝึกนะครับเชิญเลยครับครูเดือน
อ่ะ เด็กๆคะเหมือนที่เราคุยกันแล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของการทรงตัวนะคะแบบการเดินต่อส้นเท้านะคะโดยการใช้ส้นเท้าต่อปลายเท้านะคะสมมุตินี่คือส้นเท้าเรานะคะจะเดินต่อกันแบบนี้นะคะต่อเรื่อยๆเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูให้ครูเก่งนะคะเป็นคนสาธิตให้เด็กๆดูนะคะระยะในการฝึกนะคะเท่าไหร่ดีคะครูเก่ง
สำหรับเด็กๆนะครับคุณครูขอสักประมาณ 20 เท้าต่อกัน
20 เท้านะคะเดี๋ยวดูนะคะ20เท้าทำยังไงนะคะเด็กๆเดี๋ยวรบกวนครูเก่งสาธิตได้เลยนะคะโดยคุณครูจะตั้งกลวยนะคะเด็กๆไม่มีกลวยที่บ้านไม่เป็นไรนะคะให้อนุญาตเป็นขวดน้ำหรือกล่องอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์จุดเริ่มนะคะและจุดสิ้นสุดแค่นั้นเองนะคะเข้าใจไหมคะเด็กๆโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะคะ
โดยนะครับที่คุณครูเก่งจะไปยืนอยู่ตรงจุดกรวยนู้นเลยค่อนข้างไกลหน่อยนะครับแต่คุณครูเก่งอาจจะเดินไม่ครบ20
โดยครูเก่งเลยนะคะ
เท้าเพราะว่า ระยะเท้าของคุณเก่งเนี่ยจะใหญ่กว่าของเด็กๆมากเลยนะครับแต่ขอให้เด็กๆทำให้ครบนะครับ
เป็นการ ระยะเท้านะ โอเคเด็กๆเดี๋ยวเราดูเริ่มต้นกันเลยนะคะวิธีการเดินเด็กๆหาจุดยืนก่อนนะคะหาจุดยืนก่อนนะคะ
เห็นไหมครับมีกลวยนะครับมีกลวย
มีกรวยหรือคุณครูบอกแล้วเป็นขวดน้ำหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายนะคะโดยการเดินนะคะยืนตัวตรงมือแนบลำตัวค่ะ
แนบลำตัวนะครับเท้าต่อกันนะครับ
เท้าต่อกันเลยลูกเท้าชิดยกไปเท้าต่อกันเท้าตึงนะคะต่อนับ1 2นับเลยนะคะ 3 4
นะครับต่อ 1 2 3 4 5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10โอเคคุณครูเก่งจะเดินได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเด็กๆจะให้นับไปถึง20
โอเค 20นะคะเด็กๆเด็กๆต้องนับ29นะคะเด็กๆ29นะคะทำได้ไหมคะ นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลองฝึก
เดี๋ยวเราต้องลองฝึกก่อนลูกเป็นการทดสอบการทรงตัวร่างกายของตัวเองนะคะเป็นการทำงานประสานกันระหว่างกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะ และคุณเด็กๆเมื่อทำแล้วนะคะให้ทำอะไรถ่ายคุณครูคะ ถ่ายแล้วมาส่งคะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปหรือวิดีโอเวลาทำด้วยนะคะทำได้ไหมคะเด็กๆ โอเคโอเคสัญญาณดูไม่ถึง
โอเคนะครับ
โอเคงั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูฝากไว้ในเรื่องของการเดินทรงตัวนะคะเด็กๆหวังว่าเด็กๆฝึกปฏิบัติแล้วอย่าลืมคุณครูย้ำอีกครั้งนึงนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งเป็นการบ้านคุณครูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูเดือนนะคะและครูเก่งนะคะ
ครับผม
ต้องขอลาไปก่อนนะคะและเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย